ต้อนรับคุณหนูดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพูดคุยในเรื่องของการทำดีมีเมตตากันนะคะ โอ้โห เราเห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออกเนาะ เรื่องของการทำบุญ ทำบุญไปวัดเสร็จแล้วตามด้วยการอ่าปล่อยสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนปุเป้จำได้ว่าปล่อยนกกระจอกที่ถูกขังอยู่ในกรงแดงๆแคบๆเล็กๆ หรือว่าจะมีปลาสารพัดปลานะคะ กบ เต่าเต่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะได้ยินเรื่องราวที่แบบเอ๊ะเอ๊ะกันอยู่เสมอเบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้มันได้บุญจริงหรือ อย่างแรกที่คือเคยเห็นว่าเต่าใช่ไหมฮะ อ่า เคยมีข่าวว่าเต่าเนี่ยมันไม่ใช่เต่าที่มันเป็นเต่าว่ายน้ำ คุณต้องดูขาของมันมันเป็นเต่าบก เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคุณไปซื้อที่ อ่า ตลาดนัด เลี้ยงสัตว์อะไรก็ตามแต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะ แล้วคุณก็รู้เท่าไม่ถึงการ อันเนี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่โอ้โห มารู้ทีหลังมันก็เสียใจเนาะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจเราจะเอาเต่าไปปล่อยแต่มัน มันเป็นคนละประเภทกันน่ะ และในเรื่องของปลาหรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่านกที่เคยเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจับปุ๊บเนี่ย ก็จะมีน้องๆคอยไปรอดัก แล้วก็จับเข้ามาขังเหมือนเดิม เห็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันเป็น มัน มันเป็นการเล่นกับความรู้สึกของคนว่าอ่ะคุณได้บุญ แต่มันไม่ใช่ได้บุญไง คือคุณหากินกับความทุกข์ทรมานของสัตว์ ตอนหลังๆเขาก็เลยมีแคมเปญอะไรออกมาเยอะแยะ แต่ทีนี้ในเรื่องของการปล่อยสัตว์เนี่ย จะห้ามมันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะ มันก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจ ซื้อจากตลาดสดเดี๋ยวจะถูกแม่ค้าบั่นหัวแล้วเราเอาไปปล่อยดีกว่า แต่ทีนี้มันมีเบื้องหลังเบื้องลึกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคุณผู้ฟังเราเน้นเรื่องของวิทยาศาสตร์ จะมาเล่าสู่กันฟังว่าถ้าคุณมีความรู้สึกเมตตานะคะ อยากจะทำบุญด้วยการปลดปล่อยชีวิตของเขาเนี่ย เรามาทำให้ถูกหลักแล้วก็ถูกกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์เหล่านั้นกันดีกว่า
ใช่ อันนี้เนี่ยอยากอยากอยากจะมาแชร์กัน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ถึงแม้คนจะออกมาเอาเตือนกันเยอะมากนะคะ แม้กระทั่งกรมประมงเองเนี่ย ก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าลักษณะไลฟ์สไตล์พูดง่ายๆ
ค่ะ
สไตล์ของสัตว์แต่ละชนิดว่าเขาชอบอยู่ยังไง ซึ่งสมมติว่าเราเป็นคนที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดหรือโตมาในต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
จับปลาเหล่านี้กินเป็นอาหารที่เราคิดจะปล่อย
อืม
เป็นฝั่งจับเนี่ยเราจะรู้ว่าปลาเนี่ยแต่ละชนิดมันชอบที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่แบบไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมมติว่าเราจะกลายมาเป็นผู้ปล่อยเนี่ยเราก็จะเราจะปล่อยถูกที่ เพราะว่าอย่างหนูดีจำได้ตอนตัวเองมีตอนเด็กๆนะคะจะมีคนขับรถ อ่าคนหนึ่งที่เขาดูแลขับรถพาดีไปทุกที่เลยเนี่ยเขาเป็นคนอีสานเขาจะพูดเลยว่าบ้านเขาที่อีสานเนี่ยเขาจะเลี้ยงเวลาเขาจะเลี้ยงปลาไว้กินเนี่ยเขาจะต้องทำแบบสมมติเป็น ปลาบางชนิดอะนะคะพวกปลาดุกปลาดุกปลาหมอปลาช่อนปลาไหลเนี่ยตัวสี่ตัวเด็ดๆเลยปลาดุกปลาช่อนปลาที่คนไทยชอบปล่อยเนาะปลาดุก
อืม
ช่อนปลาหมอปลาไหล
ค่ะ
มันจะชอบอาศัยอยู่ในแบบพวกหนองพวกบึงเล็กๆตามชายฝั่งชื้นแฉะพวกปลาไหลเนี่ยชอบขุดลงขุดรูอะไรประมาณนี้ค่ะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยเวลาที่เขาอยู่อาศัยจริงๆอ่ะเขาจะมีเหมือนกับว่าเขาจะมีอวัยวะในการช่วยหายใจในลักษณะที่ทำให้เขาอ่ะอาศัยอยู่ในที่ชื้นแฉะได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในอันนี้ก็ตรงกับที่กรมประมงเนี่ยออกมาเตือนเลยว่าคือคนไทยเนี่ยเวลาปล่อยเราจะชอบปล่อยสัตว์ชื่อมงคลแต่เวลาปล่อยเนี่ยเนื่องจากเราอ่ะก็คิดเองโดยบางทีเนี่ยหลายๆคนไม่มีโอกาสที่จะอ่านหรือฟังข้อมูลนะคะที่ทางนักวิทยาศาสตร์ของสัตว์น้ำเนี่ยเขาออกมาให้มาเตือนเนาะยกตัวอย่างอันนี้เนี่ยทางกรมประมงเนี่ยเขาก็จะออกมาเตือนเลยว่าปลาที่คนไทยจะชอบปล่อยในแม่น้ำนะคะแต่จริงๆปลาที่เหมาะจะปล่อยในแม่น้ำเนี่ยจะต้องเป็นปลาที่เมื่อโตขึ้นเนี่ยเขามีขนาดใหญ่แล้วก็ใหญ่มากแล้วเขาก็จะสามารถแหวกว่ายในน้ำในพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นปลาสวายปลาขดหรือแม้กระทั่งปลาที่ตัวใหญ่ไปเลยเช่นปลาบ่งปลาบึกอะไรเงี้ยมันจะอาศัยอยู่ในที่ที่
อืม
ใหญ่
ค่ะ
ไม่ใช่ที่ริมชายฝั่งชื้นแฉะ
อืม
แล้วก็อันหนึ่งที่ดิฉันเองก็ก็เพิ่งได้ความรู้อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับหนูดีเหมือนกันว่าปลาดุกที่เขาขายในตลาดเนี่ยเอ่อลักบางที่เนี่ยค่ะอาจเราอาจจะไปเจอแจ็คพอตคือไม่ใช่ดุกไทยหรือไม่ใช่ดุกไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นดุกลูกครึ่ง
ค่ะ
ดุกไทยผสมดุกแอฟริกันเพื่อให้ตัวมันใหญ่แล้วขายได้น้ำหนักเยอะแล้วราคาดี
อ้าว งั้นแสดงว่ามันไม่ดีต่อระบบนิเวศแน่นอน เหมือนกับการที่เราเอาปลาซักเกอร์ไปปล่อย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่านี่มันไม่ใช่สายพันธุ์พื้นถิ่น
ใช่คือเป็น alien species เพราะฉะนั้นพวกปลาเมื่อตอนเด็กๆหนูดีงงมากนะคุณปูเป้แบบเฮ้ยไปเอาปลาจากต่างประเทศสมมุติอันนี้ logic เองเลยเอ่อเอาปลาจากนอกประเทศมาปล่อยเนี่ยมันต้องตายเร็วสิเพราะปลาท้องถิ่นมันต้องแข็งแรงกว่าสิเหมือนเราอ่ะเราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยไปเอาต่างชาติมาอยู่ให้สู้กันทำธุรกิจแข่งกันทำอะไรเอาคนไทยต้องชนะสิเพราะคนไทยมันรู้ทุกอย่างในพื้นที่เราอยู่มากับพื้นที่แต่สำหรับสัตว์มันไม่ใช่เนาะสำหรับพืชเหมือนกันเอา alien species เข้ามาบางที alien species เนี่ยทำไปทำมามันมัน
มันแกร่งกว่าไง เหมือน Thanos อย่างเงี้ย ไปอยู่ที่ไหนมันก็ มันก็แกร่งกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะจักรวาลไหนก็ตามอะนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะต้องระวังมากๆในเรื่องของน้องดุกว่าถ้าคุณเนี่ยคิดจะแล้วคนไทยจะชอบแบบคือเราจะมีชื่อสัตว์มงคลแล้วชื่อสัตว์มงคลของเราเนี่ยบางทีเอออย่างอย่างเนี่ยหนูดีดูรายการเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์เนี่ยค่ะเขาก็เขาก็ไปสัมภาษณ์คนไทยเนี่ยแหละปล่อยไหมถ้าปล่อยแล้วปล่อยอะไรก็มีอย่างนี้เลยปล่อยหอยขมจะได้ปล่อยความขมขื่นไปกับหอยถ้าเจ็บป่วยต้องปล่อยปลาหมอถ้าธุรกิจมีปัญหาเงินทองไม่ลื่นไหลปล่อยปลาไหล เออถ้าอยากได้เป็นอิสระจากชีวิตที่เป็นอยู่ปล่อยนกเพราะบินแล้วมันเป็นอิสระ
อืม
เนี่ยโอ้โหแบบสัตว์พวกนี้เนี่ยเราจะต้องระวังมากๆนะคะเพราะว่าเขาชอบหนองบึงชื้นแฉะอะไรประมาณนี้แล้วก็นกหนูหนูดีแบบคุณปูเป้เวลาเห็นนกในตอนเด็กๆเออเห็นนกอยู่ในกรงด้วยความเด็กเนาะเราก็จะแบบเอออยากปล่อยนกตัวเล็กๆตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บไปแม่
อืม ค่ะ อืม
คุณแม่ก็บอกแม่อยากปล่อยนกแม่จะบอกหนูดี
ค่ะ
คือคือแล้วเวลาคนคนปล่อยนกเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าน่าสงสารน่าสงสารปล่อยมันสิคะน่าสงสารแล้วคุณแม่เราผู้ใหญ่เราเนี่ยก็จะพูดอะไรที่ลอจิกมันดีมากนะก็บอกคุณขายบอกถ้ามันน่าสงสารก็ปล่อยมันเองสิเอามันมาขังทำไมเราเออ
ค่ะ เนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอ้ที่รีไซเคิลนกเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าคนพูดกันเยอะมากก็เห็นกันเป็นประจำเลยคือปล่อยน้องแล้วก็มีเด็กไปจับมาคืนคนขายก็เนี่ยรีไซเคิลไปมาแบบว่า
ก็วนเวียนนะ
คนซื้อ
ค่ะ
อืม
ดิฉันเคยจำได้วัดอะไรไม่ ไม่รู้แหละ แต่อยู่ อยู่แถวริมน้ำนั่นแหละ แล้วเขาก็มีเต่า เต่า เต่า เต่าน้ำเนี่ยแหละค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ เขาก็บอกว่าปล่อยเท่าไหร่ ตอนนั้นเขาบอกว่า สองร้อย สมัยนั้นเขาถือว่าแพงมากนะ สองร้อย นะ แล้วก็บอกโอเค เดี๋ยวไปปล่อยที่อื่น อ้าวไม่ได้สิ ถ้าปล่อยที่อื่นนี่ฉันคิดแพงกว่านี้ เราก็อ้าวทำไมล่ะคะ ก็เลยนะ โปะแตกไป
คุณปูเป้มันไม่ใช่
อันนั้นคือแบบ อ๋อ คือพอพูดว่าไปปล่อยที่อื่นไม่ได้ก็ต้องแพงกว่านี้ แม่กับเรากับญาติก็เลยแบบ อ๋อ โอเค งั้นก็เชิญนั่งอย่างนั้นไป
แงะแงะ
เนี่ยคือบางทีเราต้องรู้ให้ลึกซึ้งมากกว่า มากกว่าที่ ที่จิตของเราเนี่ย คือจิตของเราเป็นจิตที่ดี เราต้องการที่จะปลดปล่อยนะคะ จาก อ่า พันธนาการสัตว์เอ่ยน่าสงสาร แต่เราจะต้องดูให้รู้เบื้องหลังเบื้องลึก เราจะต้องทำบุญอย่างชาญฉลาด เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวในเบรกหน้าเนาะคุณหนูดีที่มันเป็นดราม่ากันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในเบรกหน้าค่ะมาคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของการปล่อยสัตว์อย่างไรให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ อืม ได้บุญแน่นอนคือหนึ่ง สัตว์ไม่ได้ถูกปล่อยไปแล้ว อุ๊ยตาย เวิ้งว้างสถานที่ผิดแปลก แล้วก็อยู่ได้ไม่นานเขาก็ตาย อันนี้เนี่ยเรา เราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ในหลักของวิทยาศาสตร์ว่าอ่ะสัตว์ประเภทนี้โดยเฉพาะที่เราเห็นตามแม่น้ำแม่น้ำเนี่ยส่วนมากปล่อยไปก็จะเป็นเหยื่อของปลาอื่นๆที่เขา เขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้วอะนะส่วนมากนะคะ รวมถึง อ่า หอยขมอะไรก็ตามแต่ตัวเล็กๆเนี่ย คือมันจะต้องอยู่ในน้ำที่ค่อนข้างนิ่ง อยู่ในแบบที่มีตมมีเลนหน่อยนึงน่ะ มันไม่ใช่แบบหอยนอติลุสที่จะว่ายดุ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 ยกลางน้ำน่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องรู้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าเขาเรียกกันไงอ่ะ คือจิตใจดีแต่ทำไปแล้วกลายเป็นได้บาปโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ใช่ใช่ก็คืออย่างที่กรมประมงพูดเนี่ยก็คือปล่อยถูกที่ได้บุญถูกทางเนาะเราจะได้ไม่แบบว่าทำบาปโดยไม่เจตนา
อืม
ก็จะมีแบบกรณีของเราจะเห็นแบบบางทีมียูทูบเบอร์นะคะอันเนี้ยเนี่ย
ค่ะ
อะไรที่แบบโอ้ดราม่าหนักมาก
อืม
แล้วก็จะมีทางดารานะคะจะมีดาราดังๆหลายๆท่านนะคะที่ปล่อยเวลาเขาไปทำบุญเนี่ยเขาจะปล่อยปล่อยแล้วก็ถ่ายภาพมาลงเพื่อให้คนอนุโมทนาบุญร่วมซึ่งการอนุโมทนาบุญร่วมมันดีเห็นด้วยว่าเออใครไปทำบุญเนี่ยเราได้เห็นภาพนั้นแบบเออจิตเราก็ได้น้อมนำไปในทางบุญด้วยแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันอันนี้เห็นด้วยมากๆทีนี้เนี่ยบางทีก็จะเห็นในลักษณะของการปล่อยเช่นมีกรณีที่ยูทูบเบอร์ไปซื้อปลาจากเนี่ยค่ะในน่าจะในเขียงแหละเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปลาที่เตรียมเตรียมสิ้นชีพแล้วล่ะเตรียมโดนทุบมั่งโดนขอดเกล็ดมั่งอะไรมั่งซื้อไปเป็นพันเหมือนกันรวมรวมกันแล้วไปปล่อยบางทีเนี่ยไอ้ปล่อยรวมรวมกันเนี่ยปลามันเป็นศัตรูกันด้วยมันกินกันอย่างเงี้ยค่ะเอามันไปปล่อยคือมันอยู่บนเขียงเนี่ยแม่ค้าเขาไม่มานั่งแยกหรอกว่าปลาชนิดนี้มันเป็นเอ่อเหยื่อของปลาชนิดนี้ฉันขายเธอเอาไปกินมันก็จบชีวิตที่เขียงถูกไหมคะแต่ว่าพอไปปล่อยเนี่ยมันถ้ามันได้มีชีวิตรอดต่อเนี่ยอาจจะทำลายกันเองมันกินกันเองก็เป็นไปได้เนาะรวมถึงเรื่องของเอ่อเต่าโอ้โหเต่าเนี่ยตอนหนูดีคือเนื่องจากหนูดีเคยมีกรณีว่ามีเต่ามันเดินเดินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตอนคืนการขับรถกลับบ้านมันเดินข้ามถนนก็ช่วยกันจับเนี่ยค่ะหนูดีรถคันฝั่งตรงข้ามกับหนูดีก็จอดต่างคนต่างจอดเลยนะ
อืม อืม
เป็นถนนเล็กหน่อยโชคดีมากถนนกลับบ้านก็มืดๆเนี่ยแหละวิ่งลงไปแล้วก็ช่วยกันจับเต่าแล้วก็พอจับเนี่ยก็จะเอาไปปล่อยแต่ว่าก็ทางเขาเนี่ยก็พูดว่าดูเท้ามันก่อนดูเท้ามัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เท้ามันเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเท้าเป็ด
ค่ะ มีพังผืดระหว่างนิ้วของมัน
เออใช่ไหมมันมันต้องมีลักษณะพังผืดเพราะฉะนั้นเนี่ยเต่าถ้าไม่มีพังผืดมันจะเป็นเต่าบกเนาะเราเอาไปขึ้นเรือไปปล่อยกลางแม่น้ำก็พูดง่ายๆเหมือนเอา
ก็ไม่ควรปล่อยกลางแม่น้ำ อย่าลืมนะคะ เต่าไม่ใช่ปลา เต่าจะต้องอยู่นิ่ง ๆ แล้วให้เขาได้หายใจบ้าง มันไม่ใช่เต่าทะเลอะ คือมันต้องมีที่ให้เขาได้ ได้โผล่มาหายใจ แล้วก็ถ้าเกิดจะบอกแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานคร ปูเป้ไม่แนะนำ เพราะว่าเราไม่ได้มีตลิ่งที่เขาจะปีนขึ้นได้ง่าย ส่วนมากก็จะเป็นตลิ่งขอบคอนกรีตกันไปหมดแล้ว
ใช่ใช่เลยใช่แบบคือคือคือเวลาจะปล่อยอ่ะเราเราอย่างอย่างแล้วหนูดีจะเห็นหลายเห็นด้วยกับคุณปูเป้มากเรื่องกรณีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็บางทีเราไปปล่อยบางที่เนี่ยเราไปเลือกท่าน้ำที่มันสะดวกหรือมันสวยที่จะถ่ายรูปเออแต่ว่ามันมันคือมันมันแยงออกไปไกลมากเลยอะค่ะถ้าจะเอาจริงๆคืออะไรที่พูดง่ายๆเลยแบบจำง่ายๆถ้าเป็นเต่าถ้าจะลงน้ำมันต้องมีพังผืดเหมือนเหมือนเท้าเป็ดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไม่งั้นถ้ามันมีเล็บงอกออกมาแล้วนิ้วเท้ามันนิ้วมันแยกเหมือนนิ้วเราอะค่ะ
อืม
ออกเป็นนิ้วนิ้วเนี่ยไม่เอานี่เต่าบก
อืม
แล้วก็ดีไม่ดีได้บาปแล้วเอาเต่าไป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 ถ่วงน้ำอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็ ปลาถ้าจะลงกลางน้ำต้องเป็นปลาใหญ่ว่ายน้ำแบบว่ายแบบฟุบวับก็ต้องเป็นแบบบึกสวายปลาขดปลายี่สกอะไรประมาณเนี้ยซึ่งใครไม่นิยมปล่อยอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ เราก็จะเห็นท่าน้ำตามวัดก็จะมีน้องสวายเริงร่า เพราะว่าเคยถามทำไมไม่กินกัน เพราะทำไมสวายเยอะ เขาบอกว่าก้างมันนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่คุณหนูดีบอกไป มันยังมีปลาอื่นๆที่เรา เราอยากจะนำเสนอข้อมูลนะคะ เผื่อจะได้เป็นวิทยาทาน เดี๋ยวทวนอีกทีนึง ปลาช่อน ปลาดุกอุย ปลาหมอไทยเนี่ย ปล่อยในลำคลองหนองบึงที่มีน้ำไหลไม่แรงมาก มีกอหญ้าอยู่ริมตลิ่งบ้าง และน้ำก็ควรเป็นน้ำสะอาดด้วยนะคะ ส่วนปลาไหลเนี่ย ลงแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงท้องนาหรือร่องสวนที่มีดินเฉอะแฉะและกระแสน้ำไหลไม่แรงมาก เพราะว่าอย่างที่คุณหนูดีบอกมันชอบขุดรูก็คือจะต้องมีดินเลน ไม่ใช่ไปปล่อยในแม่น้ำนะคะ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ฉะนั้น
อืม
ไม่ควรปล่อยให้มันไปแหวกว่ายมาราธอนอยู่กลางแม่น้ำโดยหาที่ขึ้นไม่ได้ ต้องเป็นนาหรือคลองที่มีธรรมชาติคือกอหญ้ามีไม้น้ำคือมีความตลิ่งอะไรครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเงี้ยค่ะ กบเขาจะได้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยและแถบที่มันแบบว่า ยุงเยอะๆอะไรเงี้ยกบมันก็จะช่วยกินไงฮะ ปลาสวายปลาบึกอย่างที่ปลา ตะเพียนที่คุณหนูดีบอกก็ลงไปเลยจ้านะ เพราะว่าสามารถรับมือกับกระแสน้ำแรงๆได้ แล้วทีนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่าสีของแหล่งน้ำเนี่ย จะต้องไม่แบบโอ้โห ดำกลิ่นหึ่งมาเชียวหรือว่าเขียวเข้ม เพราะคือออกซิเจนต่ำลงไปก็ตาย ยังไงก็ดูน้ำจะต้องเป็นสภาพน้ำที่สะอาดด้วย
จริงจริงจริงคือเราดูเนี่ยเราต้องดูให้แบบเหมือนรอบคอบทุกอย่างเพราะไหนๆเราจะปล่อยเนี่ยเราต้องหวังผลสูงที่สุดเนาะว่าว่ามันจะว่ามันเขาจะได้อยู่ต่อไปไหม
ค่ะ
รวมถึงผู้ล่าในอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือมนุษย์เพราะดิฉันน่ะเคยแบบว่าตอนเด็กๆเลยนะแบบจำได้เลยอยู่มัธยมหรืออะไรเงี้ยไปนึกอีท่าไหนไม่รู้ก็คือจะปล่อยหอยขมเออเนี่ยแหละอยู่ดีๆก็วันดีคืนดีจะปล่อยหอยขมบอกแม่หนูจะปล่อยหอยขมแม่ก็แบบอ่ะเอาที่สบายใจอยากทำก็ทำก็ไปคิดเองปล่อยเองแถวเอ่อมันจะมีบ้านหนูดีมันจะมีเหมือนกับลำธารคลองไหลผ่านอย่างเงี้ยค่ะปล่อยเลยตรงนั้นเลยปล่อยแถวบ้านตรงนั้น แม่เขาก็ไม่พูดอะไรนะดิฉันขำแม่ตัวเองมากมันก็ปล่อยไอ้ลูกอยากทำอะไรทำค่ะ เสร็จ <laughs> รุ่งขึ้นเราก็เห็นละคนแถวบ้านมันก็จะใส่แบบเหมือนคนต่างจังหวัดเนาะใส่กางเกงในตัวเดียวก็มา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 ตักมาจับมาดักมีปืนยิงตามัน
เออ
ขึ้นตักนี่จับแม่ก็ขำๆบอกเป็นไงจ๊ะหนูหอยขมก็คือแบบก็ยังได้บุญเนาะ
อืม
ได้ให้มื้ออาหารแก่คนแถวนี้เนาะ
ค่ะ
แบบคุณพระแต่คุณแม่เขาก็เหมือนเหมือนให้คิดเองให้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ชี้ให้เห็นหลังจากนั้นเวลาดิฉันจะปล่อยดิฉันก็จะดูว่าไอ้รูปรูปรูปที่นำไปปล่อยเนี่ยจะมีชาวบ้านแถวนั้นมาดักมาจับมาตกมาเก็บน้องไปกินไหมก็คือ
ค่ะ อืม
พยายามให้น้องได้มีชีวิตดั่งที่ อย่างที่เราฝันไว้ให้น้องแต่ถ้าเป็นว่ามีชาวบ้านมาจับไปกินก็ถือว่าอ่ะก็ถือว่าเลี้ยงอาหารชาวบ้านแต่มันก็แบบนึกในใจโอ้โหหอยขมลูกแม่แบบยังไม่ทัน
<chuckles>
น่ะแล้วนางก็มาจับแถวนั้นเลยอ่ะแบบเฮ้ย
นะคะ อืม ความในใจวัยเด็ก <chuckles> เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ
We love to share.
ช่วงสุดท้ายแล้วคุณหนูดีเรามาสรุปนะคะ รวมถึงเรื่องของ อ่า การพิจารณาในการที่เราคิดจะปล่อยสัตว์เพื่อความสบายใจได้บุญอิ่มเอมใจรวมถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสัตว์เหล่านั้นก็เหมือนเขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่จริงๆคำว่าหนีเสือป่าจระเข้เนี่ยใช่เลยเพราะว่าบางทีรอดชีวิตจะเขียงมาได้แต่ถ้าเราปล่อยแบบไม่ดูตามาตาเรือเนี่ยก็อาจจะไปเจอสัตว์ผู้ล่าอาจจะไปตายกลางแม่น้ำเพราะมันเป็นสัตว์ริมตลิ่ง
ค่ะ
ค่ะรวมถึงไปเจอชาวบ้านเนี่ยแหละปืนลมยิงมั่งอะไรมั่งสวิงช้อนขึ้นมาจับไปกินเลยอะไรประมาณเนี้ยมันก็แต่จริงๆบางคนก็บอกว่าโอ๊ยปล่อยแล้วก็แล้วกันไม่ย้อนกลับไปคิดคืออะไรสำหรับดิฉันไม่ได้นะเหมือนกับถ้าทำบุญเป็นเงินเราก็ควรรู้ว่ามันไปสู่เนื้อนาบุญจริงๆไม่ใช่ไปสู่มิจฉาชีพอย่างเงี้ยปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรมันก็ควรได้รอดชีวิตดังที่เราตั้งเป้าประสงค์ไว้เนาะก็เพิ่มโอกาสการรอดให้เขาด้วยการที่เราเข้าใจชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดเนาะแล้วก็อันนึงคุณปูเป้คุณผู้ฟังในมุมของหนูดีดิฉันเห็นลูกเพจหลายคนเนี่ยชอบมาบอกซึ่งแอบชอบวิธีนั้นนะเขาไม่ไปตลาดเพื่อจับมาปล่อยเขาเลือกวิธีง่ายกว่านั้นสมมติในวันเกิดของตัวเองประจำเดือนเช่นเกิดวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะวันนั้นเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยไม่กินอะไรจากสัตว์เลยหรือว่าทุกวันพระก็จะกินเจกินวีแกนกิน plant-based ไปเลยแล้วเขาก็จะมาบอกนะว่าวันนี้วันเกิดนะคะวันเกิดประจำเดือนคือไม่ใช่วันเกิดปีละครั้งนะเขาจะนับเป็นเดือนละครั้งอย่างเงี้ยหรือบางคนก็อ่ากินเจเฉพาะเสาร์อาทิตย์แบบปลดปล่อยเออชีวิตสัตว์อะไรประมาณนี้ดิฉันว่าอย่างนี้ก็เอาก็ได้ได้ได้ผลเหมือนกันคือเราไม่ไปกินเขาการฆ่าก็ลด
อืม มีเพื่อนหลายคนที่รู้จักเลยสมมตินะ เขาเกิดวันพุธ ก็จะทุกพุธเลย ก็จะเลือกกินเจนะคะ หรือว่า อ่า เดือนเกิดเดือนตุลาคม ทั้งเดือนเราขออุทิศนะคะ ไม่ ไม่กินไม่เบียดเบียน อันนี้ก็ ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีก อีกหนึ่งแนวทางที่ก็สามารถช่วยได้
ใช่ใช่หนูดีแอบชอบนะเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มด้วยคือแทนที่จะไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มเรา
ค่ะ
ที่จะลดลดลดเอาเช่นอาหารในวันสมมติเออเกิดวันพุธอย่างเงี้ยเอ้าฉันก็กินอาหารอยู่แล้ววันพุธแทนที่จะเสียเงินซื้อค่าอาหารที่มีเนื้อสัตว์แล้วจะเอาเงินอีกก้อนเนี่ยไปซื้อปลาที่เขียงแล้วไปปล่อยไม่รู้ปล่อยผิดปล่อยถูกแหละเพราะบางทีปล่อยเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้สะดวกถึงขั้นว่าไปหาเอ่อหนองบึงได้แบบดั่งใจมันก็อยู่ต้องอยู่แถวในเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าฉันก็ไม่ต้องเสียเงินซื้ออาหารที่มีเนื้อสัตว์และไม่ต้องเสียเงินไปซื้อสัตว์เพิ่มฉันก็แค่ซื้ออาหารที่เป็นพืชผักต่างๆซึ่งแสนอร่อยปัจจุบันนี้เลือกมากมายมีกิน plant-based มาสองปีกว่าจะสามปีอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้ยมีให้กินสารพัดเป็นร้อยเป็นพันชนิดกินเนี่ยยังไม่เคยซ้ำเลย
ค่ะ
เบื่อ happy ก็ทำอย่างนี้ซะมันเป็นเทรนด์ที่หนูดีคิดว่าเราควรสนับสนุนไปเลยเพราะบางทีไปซื้อปลาเขียงเนี่ยไม่รู้หรอกว่าผสมเป็น
อืม
alien species แค่ไหนที่จะทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วบางทีเนี่ยผสมมาบางทีเป็นปลาปลาที่เป็นปลาเขาเรียกว่าอะไรคะที่
ค่ะ
engineer สายพันธุ์มันมาจะมีปลาบางชนิดดิฉันไม่กินเลย
จี เอ็ม โอ มาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ไหมคุณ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 ปูเป้มีกินบ้างไหมแบบปลาบางชนิดที่แบบสร้างขึ้นมาเพื่อให้เนื้อใหญ่เนื้อเยอะแล้วก็มีไว้สร้างเพื่อกินอ่ะเป็นปลาที่ไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราก็กินกันอยู่บ่อยๆนะ ตัวนี้คือสีแดงๆอ่ะ ไม่ไม่บอกดีกว่า <laughs> นะ แต่ก็นั่นแหละคือหลายๆคนไม่ทราบว่ามันมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ สีแดงๆชื่อเหมือนอัญมณีที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยก็คือเขาเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความอร่อยนี่แหละ
ใช่ใช่เมื่อก่อนที่ไม่รู้นะก็จะแบบโอ้เนื้อเยอะมากเลยชอบมากชื่อก็เพราะอะไรเงี้ยพอมาศึกษามารู้ทีหลังอ้าวเป็นปลาที่สร้างมาเพื่อมนุษย์กินโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยคือจะไม่มีวันซื้อไปปล่อยเลยถึงแม้ชื่อน้องจะเพราะแค่ไหนแล้วปัจจุบันเราก็ไม่กินอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ยังกินปลาก็จะจงใจหลีกเลี่ยงน้องอัญมณีอันนี้
ค่ะ
เพราะว่าก็อย่างที่รู้เนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเวลาที่เราแบบจะกินจะปล่อยจะอะไรเงี้ยเอ่อตัวเลือกในการไม่ละเมิดชีวิตสัตว์เดี๋ยวนี้ตัวเลือกมันเยอะ
อืม
อร่อยก็คือไปกินอาหารที่ไม่มีสัตว์ที่มันอร่อยจบเลยวันนั้นคุณไม่ต้องไปไปเดาละเพราะบางทีเราไม่ใช่กรมประมงใช่ไหมเราก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำสัตว์อะไรประมาณนี้เนาะเราก็เลือกที่ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสมมติวันนี้คุณอยากปลดปล่อยชีวิตสัตว์กดแอปต่างๆสั่งอาหาร
ค่ะ
plant-based vegan มาส่งถึงออฟฟิศส่งถึงบ้านจบไปเลยหนึ่งวันถือว่าแล้วคุณก็ตั้งจิตอธิษฐานวันนี้ฉันไม่ละเมิดชีวิตใครเลยฉันขอปลดปล่อยชีวิตสัตว์ทุกชนิดที่อาจจะต้องเป็นอาหารฉันวันนี้อ่ะคุณไม่กินหนึ่งวันคุณก็ไม่ฆ่าหนึ่งวันก็จบเลยเนาะเนี่ยแหละในมุมดิฉันค่ะ
ใช่แล้ว นะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันยังไงเนี่ย คุณเข้าไปดูใน Facebook ได้ก็เป็นภาพหน้าคุณหนูดีน่ารักน่ารักนะคะ และในคอมเมนต์ของภาพนั้นเนี่ย ปูเป้ได้โพสต์ไม่ว่าจะเป็นคลิป YouTube นะคะอ่าแล้วก็บทความที่คุณสามารถอ่าน แล้วก็อาจจะนำไปแชร์ต่อๆกันก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญปล่อยสัตว์อย่างไรให้ถูกต้อง แล้วก็ได้บุญอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหนูดีมากๆเลยค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.